หลักสูตรกพ.ล่าสุด ใช้สอบปี 68 นะ ใช้สอบกพ.68 กพ.68 เนี่ยก็กำหนดวันรับสมัครมาแล้วกพ.ทุกปีรับสมัครต้นปีแล้วก็ไปสอบกรกฎาถึงสิงหา เดี๋ยวตารางสอบออกมาพี่แป้งจะรีบแจ้งทุกคน แต่ตอนนี้ให้ทุกคนสามารถเข้ากรอกข้อมูล เพื่อเตรียมตัวสอบ เพื่อเตรียมตัวสมัคร ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 ถึงวันที่ 6 มกรานะ แล้วก็หลักสูตรการสอบของเขามีอยู่ 3 ส่วน ข้อสอบมีทั้งหมด 100 ข้อ เวลาทำข้อสอบก็คือ 3 ชั่วโมง แบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 คณิตศาสตร์กับภาษาไทย มีทั้งหมด 5 คณิตศาสตร์ 35 ข้อ แล้วก็ภาษาไทยอีก 15 ข้อ รวมทั้งหมด 50 ข้อ รวมทั้งหมด 50 ข้อ ภาษาไทย 15 ข้อนะ คณิตออกอะไรบ้าง อนุกรม คณิตศาสตร์ทั่วไป โอเปเรต ตาราง อุปมาอุปมาอุปมาอุปไมย เงื่อนไขสัญลักษณ์ เงื่อนไขภาษา เมื่อเรารู้ว่าแต่ละเรื่องออกเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องรู้ตอนแรกก็คือหลักการในการทำข้อสอบ อนุกรมเป็นข้อสอบแบบไหน ทำข้อสอบแบบไหน โอเปเรตเป็นข้อสอบแบบไหน ทำข้อสอบแบบไหน อุปมาอุปไมยเป็นข้อสอบลักษณะแบบไหน หลักในการทำข้อสอบคืออะไร เราต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เข้าไปนั่งในห้องสอบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตอบวิธีไหน เราไม่รู้แนวทางในการทำข้อสอบ ดังนั้นเราต้องรู้แนวทางรู้หลักการในการทำข้อสอบของแต่ละเรื่อง แล้วฝึกทำโจทย์แต่ละเรื่อง ให้ได้มากที่สุด ให้เราชินกับข้อสอบ ให้เรารู้ในหลักการ ให้เรารู้ในหลักการนะ แล้วการสอบกพ.เอาแค่ผ่าน เขาไม่ได้เอาคะแนนการสอบกพ.หรือไม่ได้เอาคะแนนการสอบภาคกไปบวกกับลำดับตอนเราสอบข้าราชการนะ เขาเอาแค่ใบผ่าน เพราะฉะนั้นเรา ทำแค่ผ่านเท่านั้น ทำแค่ผ่านเท่านั้น คณิตกับไทยเนี่ย ปวช ปวส ปตรี ต้องผ่าน 60% ส่วนปโท 65% 65% เอาแค่ผ่านเท่านั้น ดังนั้นเราก็ ครึ่งหนึ่ง ถ้า 50% คือครึ่งหนึ่งเนาะ 60 เกินมานิดนึง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่อง เราต้องไม่จำเป็นต้องได้คะแนนเต็มทั้งหมด แต่เราต้องได้คะแนนผ่านให้ผ่าน มาในส่วนของภาษาอังกฤษมีอยู่ 25 ข้อ ก็ออกประโยคสนทนา คำศัพท์สำนวน โครงสร้างประโยค แล้วก็การอ่านทำความเข้าใจ อันนี้เกณฑ์การผ่าน 50% 50% ปวช ปวส ปวตรี ปวโท ทุกวุฒิเลย ทุกวุฒิเลยสามเกณฑ์การผ่านเดียวกันคือ 50% 50% มากฎหมายลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีมีอยู่ 25 ข้อ ก็ออกอะไรบ้าง 1. พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมนะแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ก็มีแก้ไขเพิ่มเติม พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 ก็มีแก้ไขเพิ่มเติมนะ แล้วก็ 4 ประมวลกฎหมายอาญา ในส่วนของความผิด ต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการก็มีแก้ไขเพิ่มเติมนะ แล้วก็ข้อ 5 พระราชบัญญัติความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2539 ข้อ 6 พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พ.ศ. 2562 เกณฑ์การผ่านก็คือ 60% ปวช ปวส ปตรี ปโท 60% เหมือนกัน แล้วเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนแบบเนี้ยเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนแบบเนี้ย เราต้องผ่านทุกส่วน ผ่านคณิตไทย ตกอังกฤษ ผ่านกฎหมายถือว่าไม่ผ่าน ผ่านกฎหมายผ่านอังกฤษมาตกคณิตถือว่าไม่ผ่าน ดังนั้นต้องผ่านทั้งหมด เขาแยกคิด ผ่าน 60 ผ่าน 50 ผ่าน 60 นะแล้วก็กฎหมายณตอนนี้เรานั่งอ่านหนังสือกฎหมายเนี่ยเราให้เรา search ใน Google ได้เลย หากฎหมายฉบับเต็ม หากฎหมายฉบับเต็มแล้วพิมพ์คำว่าแก้ไขล่าสุดด้วย เผื่อมีการแก้มีอะไรล่าสุด เราอย่าไปอ่านกฎหมายเก่านะ ส่วนอยู่ในเพจพี่ แป้งมีลิงก์ให้โหลดนะ มีลิงก์ให้โหลดฟรีอยู่ในเพจ แล้วก็โหลดรวมทั้งตัวแก้ไขเพิ่มเติมด้วย ไปติดตามกันในเพจได้เนาะแล้วก็ในเพจพี่แป้งก็จะมีโครงการติวฟรีปีนี้ปี 68 คิดใหม่ทำใหม่อีก โครงการปลุกน้องอ่านเนี่ยไม่ใช่โครงการคิดใหม่ทำใหม่นะ โครงการปลุกน้องอ่านเนี่ยทำมาตั้งแต่ปี 60 60 61 แล้วก็ตอนเนี้ย ทุกเช้า พี่แป้งจะไลฟ์สดเอากิจวัตรประจำวันของพี่แป้งเลย ตื่นเช้าเข้าห้องน้ำกินกาแฟ สวดมนต์ไหว้พระอ่านหนังสือ อันนั้นนะพี่แป้งจะพาพวกเราทำ1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงมีสวดมนต์ไหว้พระ ตอนท้ายก็จะมีแนวคิด แนวคิดคำคม แล้วก็พาอ่าน หนังสือสอบพาอ่านหนังสือสอบ ดังนั้นใน1 ชั่วโมงเนี่ย เราได้สวดมนต์ไหว้พระ สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยทำให้เรามีสติมีสมาธิ ในการอ่านหนังสือให้เข้าใจหนังสือมากยิ่งขึ้น แนวความคิดทำให้เรามีพลัง มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วก็ในการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ แล้วก็พาอ่านข้อสอบ ให้เรามีความรู้เข้าไปในห้องสอบ เหมือนที่พี่แป้งบอกอะ อนุกรมเขาทำแบบไหน ทำข้อสอบยังไง พี่แป้งจะมาสอนพาพวกเราทำใน1 ชั่วโมงไลฟ์สด 1 ชั่วโมงไลฟ์สดหน้าเพจ กดติดตามเพจไว้ได้เลย อันนี้คือฟรี อันนี้คือฟรีทุกเช้า ทุกเช้า เพราะพี่แป้งทำอยู่แล้ว ตอนแรกก็คือตื่นอ่านหนังสืออะไรอยู่แล้ว มาคิดอีกทีนึง เราก็ไลฟ์สด พาน้องๆ สวดมนต์ไหว้พระอ่านหนังสือตามที่เราทำปกติ ก็จะไม่ได้แค่ว่าบอกให้พวกเราทำ เราทำอยู่แล้ว เราก็เอาออกมาให้พวกเราดูว่าทำอยู่แล้วนะ ทำจริงๆ ทำทุกวัน แล้วก็ทำไปด้วยกัน ถ้าทำได้ ทำไปด้วยกันได้เนี่ย สอบผ่านกพ.ปี 68 แน่นอน สำหรับปีนี้ก็เชิญชวนน้องๆ เข้ามาติวฟรีในเพจพี่แป้งได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ